ให้ประนาง
คนในหมู่บ้านอีเซนแลนด์น่ารักทุกคน
วาง
สมาชิกในหมู่บ้านค่ะ น่ารักทุกคนเลย
เขาไม่เห็นวางบนลงเต็มเลย
ความน่ารักความสามัคคีของคนในหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านอีเซนแลนด์วราสโมสร
จอบไม่คม
ความสามัคคี
ค่อยๆแล้วหน่อย
เอาถุงมือไหมหนู
เต็มเลย
เขาไม่ต้องการ
หมดแล้ว
ไอ้นี่โกย
จอบไม่คม
นั่นแหละ จับมันไปโยนไปฝั่งนู้นไปเดี๋ยวมันตาย เอาไปโยนข้ามกำแพงไปเดี๋ยวจะ
ทำความสะอาด
ฟันหัวแตะเลยเว้ย
ทำความสะอาดหมู่บ้าน ความสามัคคีของคนในหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านอีเซนแลนด์วัดลาด
มาเอาตั้งแต่หัวนู้นมาเนี่ยมันจะเป็นก้อนแบบเนี้ย เอาตั้งแต่กำแพงออกมา ง่ายเนี่ยเห็นไหม หอบไปกองที่เดียว
ต้องช่วยกันต้องมาอยู่
มันหนักนะน่ะ มันหนัก มันเป็นก้อนใหญ่
มาคู่กันไม่ได้ออกถ้าคนเดียวมันไม่ออกต่างคนต่างเอาไม่ออก
ๆ ความสามัคคีของคนในหมู่บ้านค่ะ
นั่นแหละมันต้องตลก ช่วยกัน
ไม่ใช้จอบก็ใช้มือดึงนะคะ
ปูนแล้วสวยเลยถ้าตากเสร็จแล้ว
ไหมเทปูนเนาะ
เทปูนสวยเลยเทมาถึงเนี่ย แค่บ่อ
จ้ะ
แค่ขอบบ่อ
เอาเท่านี้
ถ้ามันเหลือเราก็ค่อยลาดไปใช่ไหม
จ้ะ
เราก็เทตรงนี้ให้เต็มก่อนถ้ามันเหลือเราก็เขี่ยไปเรื่อย
เราเคยรู้จักกันนะนู่น
มองหน่อยมองหน่อยแล้วมองป้า
ดินไม่แข็งหรอกเนี่ย
ไม่แข็ง
ใช่ใช่ดินมันยังนุ่ม
โดนฝนถ้าไม่มีฝนนี่ถ้าไม่มีฝนนี่
โดนฝน
เจ้มือหน่อยดิ
ถ้าโดนฝนนะถากยากยิ่งกว่านี้อีกถ้ามันแห้งอ่ะนะ
จ้า
โอ้ยลูกสาว
จ้า ดินมันก็จะแน่นนะเนาะ
เนี่ยถ้าเทพื้นกำลังดีเลยเนี่ยเทตอนเนี้ยนะ แต่นี้หน้าฝน
ถากเสร็จแล้วต้องเทอย่างเงี้ย
อย่ายากขึ้นอีกไม่ได้เท
ตอนนี้เราต้อง
ใช่เราต้องทำตอนนี้แหละ <laughs> ตอนที่เราถากเสร็จเนี่ยนะ
มันด้วง
โอ้ยเนาะ
แต่พูดถึงเท slope ได้นะ
เด็กน้อย
มันต้อง slope หน่อยนึง
ไม่ต้อง
น้ำมันจะขัง
เอาดินออกไม่ต้องไปจ้างแมคโครให้เสียตังค์ใช่ไหม
เรากวาดกวาดกวาด
เท slope ลงแล้วปาดปั่นใช่ไหม
เนาะ
มันก็ไม่ต้องถึงกับแหมเด็กจะสะดุดเลยเหรอ
นี่แหละเราเนี่ยเราช่วยกันเนี่ยนะ
เทบางๆอ่ะเห็นไหมเข้าใจปะ
ไม่ให้ยากขึ้น
มัน รถมันไม่ได้ขึ้นมาเหยียบมันไม่เป็นไรหรอก
ใช่
ไม่ต้องไปเอาแมคโครมาโกยกำลังดีแล้ว
เอาแบบประหยัดงบสุด นี่ความสามัคคีคือพลังใกล้จะเสร็จแล้ว
จับยายนาง
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ หมู่บ้านลิตเติ้ลแลนด์วัดลาสโมสรของเรา อุ้ยเนาะ
เดี๋ยวก็ดูนะเด็ก
ไปเอาหนอนมา
เด็กจับหนอนหลอก
เด็กๆเล่นนอน
เอาขี้เกลือมาหลอกยายนางเอาขี้เกลือมาหลอกยายนาง
เดี๋ยวเด็กจับหนอนหลอกแล้วตัวเองจะวิ่ง
อุตส่าห์ ตั้งท่าแล้วได้ตั้ง
ย่าไปรถ เจอหนอนชาเขียว
อะไรแล้วชาเขียวเยอะ
เนี่ยน้องก้า
นี่ไงหนอนชาเขียว
ให้ปะนาง
คนในหมู่บ้านอีเทนแลนด์น่ารักทุกคน
วาง
สมาชิกในหมู่บ้านค่ะน่ารักทุกคนเลย
เขาไม่เห็นวางบนลง
อุ้ยคนกลัวหนอนก็กลัวเนี่ย
ไปถนนเข้ามา
รถอย่านะ
เอา <laughs> คนกลัวหนอนก็กลัวจ้ะนี่ ความน่ารักเนาะของคนในหมู่บ้าน สมาชิกในหมู่บ้านอิตาแลนด์วัดลาสโมสร ทำดีถวายพ่อเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ
เอาอันนี้เอาไปให้น้อง
ตัวเขาใหญ่ทีนี้เหรอ
น้องก้าวอย่าเล่นไม้ลูกอย่าเล่นไม้
ตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะตั้งแต่เราเริ่มทำตรงนี้เลยนี่ เกลี้ยงหมดแล้วสะอาดหมดแล้ว ก็มีน้ำดื่มน้ำแข็งบริการจ้า ความน่ารักความสามัคคีของหมู่บ้านลิตเติ้ลแลนด์วัดลาสโมสรนะคะ น่ารักมากๆ ย่าไม่ใช้จอบย่าก็ใช้มือ
มันเน่าแล้วไง
มันไม่เน่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นอ่ะหญ้าที่เอาไปอ่ะ
มันไม่แก่แม่
มีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ สมาชิกหมู่บ้านเรา
เขามันออกข้างหลังนี่เหรอ เขาบอกให้ยินอ่ะ
เด็กๆก็น่ารักกันทุกคนเลย มาเล่น มาช่วย มาดู <laughs>
มาดูก่อน
ไปอยู่กับตานู่นไปอยู่กับตานู่น กินไม่ได้ไม่ใช่ของเด็กกิน
เฮ้ยมันได้เยอะ ไหนมาดูมันออกอะไรยังไม่เห็นเลย เขาจับได้นะ630
กินจ้ะกิน
แบ่งป้านางกินหน่อย
ป้านางกินก่อนป้านางกินก่อน ความน่ารักความสามัคคีของคนในหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านลิตเติ้ลแลนด์วราสโมสร นี่จากรกๆนะคะ ตรงนี้เป็นรกๆเป็นหญ้าทั้งหมดเลยนะคะนี่
แล้วเขาก็ได้มาสาม
ความสำเร็จค่ะ ความสามัคคีใกล้จะสำเร็จแล้ว จากตรงนี้มีแต่หญ้าทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยตรงที่เราถ่าย ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนก่อนหน้านี้ที่เป็นหญ้าเขียวๆรกๆตรงนี้
เอาซะแล้วหนอน
เริ่มสะอาดเริ่ม เกลี้ยงหมดแล้วค่ะ
ทุกข์มีสุขมีทุกข์มีสุขพรุ่งนี้พาเที่ยวกรุงเทพ
เอาไม่ต้องลากไปลูกไม่ต้องลากนะหนูนะเดี๋ยวคันนะไม่ต้องลากออกไป ไม่ลากออกไปนะครับ เอาไม่ลากออกไปลูกไม่ลากออกไป
เอาแบบนี้ก็ได้
ฝั่งนี้ขยะนะ ความสำเร็จ
ต้องไล่ตรงนู้น ไล่ตรงนู้น
แล้วก็ข้ามมาจากฝั่งนี้ข้ามมาทางนี้ต่อ
มันเหนียว เหนียวพอแล้วขาดไปมันก็หมกไปขาดไปหมกไปมันเอาไม่ไหวมันต้องไปตรงถนน เพราะว่าหญ้าฝั่งนี้มันไม่เหมือนฝั่ง
ใช่ สู้ต่อสู้ต่อ เหนื่อย ฝั่งกันนู้นเสร็จแล้วตั้งแต่แรก นี้ต่อ ร้อนร้อน ยังดีหน่อยวันนี้แดดไม่ออก ร้อน เราก็ลุยกันยันมืดจ้ะ
มันหมดถุงหมดพอดีนะต่อไปเองมาแล้วมาช่วยกัน
ลุยกันยันมืดเลยจ้ะอีกหน่อยนึง
เต๋า มานี่เอาจอบฝา
โอ้ยเต๋าเรียกใจเต๋าเนาะ
เรามาสู้กันยันมืด ใกล้แล้วใกล้ความสำเร็จแล้ว
ที่หนูไปล้างมือ
ใกล้แล้ว
กดที่กด
เย้
ฉันก็หาปากไม่เคยเจอเลยนะมันอยู่ไหนเนี่ย
โห
เดี๋ยวตีกันเดี๋ยวตีกัน ทีนี้ก้มไปก้มมาแว่นหายนะ ไม่ใส่ถุงมือ ฮะ ใส่ถุงมือดิโอ้ยเก็บจอบนะเธอนะ เดี๋ยวก็ใส่หรอกนะ
พองนะ
ใส่ถุงมือ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวอะไร
เรียบร้อย
มันติดรถเขา เอาบันไดตั้งได้ถ้าไม่มีรถอ่ะเนี่ยเขาไม่อยู่ ไปหมดแล้ว
เราก็บอกเขาได้มีเขาอยู่บ้านอยู่ ให้เขาขยับไหนๆเราก็ทำแล้วนะ